ชวนมาเล่นบ่อยากมา บาดมาล่ะ ชวนข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งก็บ่อยากมา เห็นบ่ ข้ามฝั่งแล้วม่วนบ่บาดนี่ เป็นโรงเรียนที่ว่าตั้งแต่เด็กแรก เด็กปฐมวัยนะคะ โรงเรียนอนุบาลนะคะ จนกระทั่ง ม.6 นะคะ อยู่ตรงนี้ ลูกชายพ่อใหญ่ก็เรียนจบจากนี้นะคะ ตรงไปกับบ้านแม่น้อยนั่น แนมเห็นห้องนอนอยู่นะ แนมเห็นห้องครัวอยู่ มันเล่นอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้แหละ มันเสียงดัง เพราะว่ามันสิ 2 ทุ่มแล้วนะคะ มันสิรบกวนการพักผ่อนเขา แม่น้อยเลยพาย่างขวมมาเล่นตรงสนามของโรงเรียน ตอนนี้ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมนะคะ ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอม ขายชุดเบิ่งดู เข้าบ่ เข้าบ่ ชุดบ่ ชุด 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 เอา บ้านมึงยังได้จะไปชุดหลบคืน <laughs> ไปแข่งบ้านได้กับแพ้เบิดตัว มึงสุดกลับคืนนี่ โก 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 มันแกล้งแม่มัน หั่นแหละ เห็นบ่ นี่ก็คือหนึ่งครอบครัวที่ว่าเป็นพี่น้องไทยเฮามา แล้วก็เห็นบ่ล่ะ มีลูกติดมา เห็นบ่ ทั้งลูกไทยลูกฝรั่ง พี่น้องทางบ้าน ขอแต่เงินเป็นไดบัดนี้ เบิ่งเขาแหน่ เบิ่งความสุขเขาแหน่ หาได้บ่ยากก็แม่นอยู่ เป็นการมาชาร์จแบตเตอรี่ มาเล่น มายาม มาเยี่ยมนะคะ เป็นการมาชาร์จแบตเตอรี่ แมวก็บ่ได้เฮ็ดงานค่ะ แต่เลี้ยงลูก ดูแลสามี เงินเดือนบ่มีนะคะ แมวก็ส่งเสียทางบ้าน สร้างบ้าน ส่งไปทางบ้าน ส่งให้ยาย ตอนนี้ยายก็เสียแล้ว ก็เหลือแต่พี่น้องนะคะ แกก็ยังส่งเสียลูกหลาน ส่งหลานเรียนแม่นบ่แมว
เรียนครูจ้ะ
ตอนนี้ส่งหลานเรียนนำนะคะ บ่ได้ส่งแต่ตอนนี้นะ ส่งตั้งแต่เขายังเรียนมัธยมอยู่นะคะ จนกระทั่งตอนนี้เขาเรียนครูอยู่ แกก็อีโตน หลานกำพร้าพ่อ พ่อก็เสีย ก็สิอีโตน ก็นี่เห็นบ่ บ่มีงานได้นี่ ก็เอาเงินลูกแหน่ เงินสามีแหน่ส่งให้ อันนี้ก็คือลูกหลานค้ำคูณนะ เขาก็อยากส่งให้หลานได้เรียน ได้มีชีวิต ได้มีอนาคต อันนี้ก็เป็นตาส่งอยู่ คันเว้าถึง เพราะว่าเขาก็ค้ำก็คูณให้ หลานนางแมว ก็ฮู้ความ
เว้าให้ฟังเลยพี่น้อย ตอนรู้จักกันใหม่ๆ
บ่เว้าละ ความลับ เดี๋ยวมันสิออกทั่วโลก เอาแต่บางสิ่งบางอย่าง
เว้าให้ฟังนะ ลำบาก ลำบาก
ขี้ถี่คือหยังนี่ แผนกรับซื้อเหล้าขาวให้หมู่ตอนนี้นางแมวน่ะ เอ้ย เขากินตำบักหุ่งนางก็บ่ได้กินนำเด้ เฮ็ดงานอยู่นำกัน อันที่ไอ้อีโตนเป็นหยัง เตบเซบ เตบเซบ แต่งโตบ่เป็น นี่พัฒนาขึ้นเด้นี่ นี่พัฒนาขึ้น ฮู้จักความงาม ฮู้จักแต่งโตนั่นโตนี่ ฮู้จักแต่งโตครอบครัวว่าใส่เสื้อสีสันแบบใด ตอนพ้อกันใหม่ๆ ขอโทษ หยังมันก็บ่ซื้อ เพราะมันบ่มีเด้ คนมันเริ่มต้นมาจากบ่มี คนเฮาบ่มีโอกาส ลูกก็น้อย บักน้อยๆ นั่น บักอาชิน บักอ้ายมันนั่น บักใหญ่นั่นน่ะ แต่กี้ยังน้อยๆ ยังกินนมอยู่ ยังแบบบ่ทันถึงว่า บ่เชิงว่าแบบบ่เนาะ กำลังหัดย่าง
3 เดือน
3 เดือน เออ 3 เดือน 3 เดือน แม่ลูกอ่อนซ้ำนะ เขาใส่ไปซื้อตำบักหุ่งก็ไป ยามมื้อคืนเขาใส่ไปซื้อเหล้าก็ไป ขอให้ได้เงินเศษ 5 บาท มันก็ย่างย่างอยู่เบิดคืน ย่างเอาเงินเศษเขา อันเช้ามาบ่เฮ็ดหยังได้ มารับจ้างซักผ้าให้หมู่พร้อมพุ้นเด้น่ะ เบิ่งติล่ะ เออ ถอนขนขี้แร้เขาอีก เบิ่ง อันนี้ความจริงเด้พี่น้อง มันบ่เอาเด้ นี่เป็นวิถีชีวิตที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วกว่าสิได้ก้าวขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ เมื่อก้าวขึ้นมาตรงนี้ นางก็ฮู้ว่า เออ นางสามารถแบ่งปันได้ส่ำใด นางก็แบ่ง นางแมวลาวก็แบ่งให้ทั้งญาติทั้งบ้าน ลาวเฮ็ดให้เมิดบ้าน ลาวก็สร้างไว้ ลาวก็บ่ได้อยู่กับพี่น้องอยู่ ลาวก็บ่เป็นหยัง สวนบักพริกก็เฮ็ด ลงส่งเงินลงไปลงทุน เออ สวนบักนาวก็ลงทุนไป จักแม่นฮอดไสบ่ฮอดไสก็ซ่าง ลงมาให้ตาย <laughs> ก็มีผล แต่ว่ามันก็มีผลประโยชน์อยู่ดอก เพราะว่าลูกหลานเขาดูแลดี ลูกหลานเขาก็ พี่น้องเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นตับเป็นไต จั่งซี้มันก็เป็นตาส่งไป บ่แม่นส่งไปแล้วหายวับ นี่เบิ่งดู จากความเก็บกด อันความเก็บ คอยบ่แม่นเก็บกด อันเก็บสะสมเนาะค่ะ เก็บสะสม คอยเก็บทีละนิดทีละหน่อย จากที่ว่าแกบ่ได้เฮ็ดงานนะ แต่แกก็เอาเงินเดือนของลูกแน่ ขอผัวแน่ ผัวให้แน่ แกก็สะสม แกก็เอาส่งไปทางบ้าน ทางบ้านก็เป็นตับเป็นไตว่าซั่นเถาะไป ทางบ้านก็อัน เป็นใจ เป็นใจ เออ <laughs> มันใกล้สิโผดฮอดลูกมันแล้วพี่น้องเอ้ย จากคนขี้ถี่เนี่ย จักมันอีหยัง มันอีหยังสิงมันผู้เดียวนี่ มันสิให้ฮอดลูกมันพุ้นละจักหน่อยนี่ มันใกล้สิแจกแล้ว มันใกล้สิโผดหมดแล้วซุอย่างซุแนว อันนี้ก็ทั้งเว้าทั้งหยอกทั้งหัวทั้งแบบอยากให้มีความสุขนะคะ แต่ว่าในหลักของความจริงและความเป็นจริงอีหลีนี่
ว่าที่หลายๆ ก็ยกให้เขาเบิด เจ้านี่ขึ้นไร่ละล้านแล้ว
ขี้คร้านยุ่งยาก ขี้คร้านเป็นมรดกเลือด นางก็สบายสบายตามประสานางแหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นางเฮ็ดให้ก็คือนางคิดว่านางลำบากมาก่อน พอนางมายืนอยู่ตรงนี้ นางก็พอหยิบยื่นได้ นางก็หยิบยื่นให้ลูกหลาน แต่ว่าลูกหลานก็ดีอยู่ การเรียนดีอยู่ นางก็เว้าถึงตลอด คันสั่งว่าให้ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้กินแหน่ เขาเจ้าก็รีบส่งมาให้อยู่เด้ล่ะ มันก็เป็นตาภูมิอกภูมิใจนะ ก็เบิ่งติล่ะ น้อยๆ แน่ๆ แล่นๆ จั่งซี้เจ้าว่า แต่ว่าเขาก็บ่ใคร่รบกวนแกดอก แกส่งให้จั่งซี้ เขาเจ้าก็ฮู้ความอยู่ เพราะว่าแมวนี่ก็แม่นยังไง คบกันมา 10 ปี ปีที่ 11 แล้วนะคะ เห็นกันตั้งแต่บัก <laughs> น้อยๆ น่ะ มันยังเงิน 3 เดือนพุ้นละ เอาคิดเบิ่ง บักอันนั้น บักอ้ายมันน่ะ บักลูกเคิ่งน่ะ ลูกเคิ่งไทยน่ะ <laughs> ลูกเคิ่งไทยกาฬสินธุ์กับไทยขอนแก่น ตั้งแต่ได้ 3 เดือนเนาะ ก็นี่แหละค่ะ หนึ่งชีวิต แต่ว่าเฮาก็คบกันแบบว่ามันบ่มีอิหยังหั้นนะ กับนางแมวนี่ มันคบกันจนมันฮู้ขี้พื้นกันหมดแล้ว มันส่ำว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน มาจั่งซี้ก็อยากกินหยังก็เฮ็ดเอาเอง ตื่นเช้ามันก็หุงเอาเอง นึ่งเอาเอง ข้าวน้ำท่ามปลาพาลูกกิน บ่ได้ยาก บ่แม่นแขก บ่แม่นญาติ บ่แม่นญาติห่างเหินน่ะนะ เป็นแบบว่าส่ำเปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน นี่ก็สองตายาย ยายก็เบิ่งหลานทางพี้ พ่อใหญ่ก็พาพ่อมันไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะ เนี่ย อยู่ทางนี้ค่ะ เห็นบ่คะ ตรงอันใต้ตึกนะคะ ย่างลอดใต้ตึกไปก็เป็นร้านอาหารหม่องแม่น้อยเฮ็ดงาน เพราะว่าพวกแม่น้อยกินข้าวแล้ว พากันกินหมกปลาซิว กินแกงเห็ด หลานก็กินข้าวกับอันไก่ทอด ไก่ทอดซอสนะคะ จักหน่อยก็เอาเขามาลงมาเล่นให้เขาเมื่อย ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มนิดๆ แล้วล่ะตอนนี้ ให้เขาเล่นเมื่อยๆ แล้วก็เอาเขาขึ้นไปบ้านอาบน้ำ ป้อนข้าวอีกเทื่อนึง หาข้าวหาน้ำให้กินเทื่อนึง ก็ให้เล่นไอแพด แล้วก็ให้นอน เพราะว่าแม่น้อยก็พอดีเอาช่วงนี้หลานมาเล่นก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่ไอแพดไว้ให้ พอเขาได้อยู่แม่ๆ บ่ได้ยาก เด็กน้อยซุมนี่เลี้ยงง่าย น้อยๆ นี่กินปลาดอกปลาแดกได้หมดเด้นี่ บักผองบักพริกกินได้หมด บ่ได้ยาก อันกินมาม่านี่ คันบ่ใส่บักพริกป่นให้บ่กินเด้อ บักน้อยๆ นั่น บักฝรั่งเคิ่งลูกน่ะ นี่บักน้อยๆ นี่ บักเซบาสเตียนเนี่ย บักฝรั่งดอน ห้องน้ำบ่มี ไผเฮ็ดหยัง ขี้หรือเยี่ยว พุ้นน่ะ ย่างไปซอกตึกเยี่ยวโลดลูก ย่างไปซอกตึกโลด นั่นน่ะ ข้างนั้น ข้างกกไม้นั่น ไปโลดนั่น โดจึบโลด ไปบ่เบิ่งดอก ใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้ เบิ่งนำก้นเบิ่งเด้นี่ นั่นน่ะ นี่ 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 ย่างไปลี้ฮ่มไม้น่ะ ก็ยืนหันหลังเยี่ยวใส่โลด จกหำมาเยี่ยวโลด เออ
ได้บักน้อยๆ บ่ได้ค่ะ เข้าห้องน้ำแม่ญิงก็บ่เข้าเด้อน้อยๆ อยู่เมืองไทยคือกัน ถ้าของแม่ญิงบ่เข้า เข้าแต่ของผู้ชาย
แม่นบ่ล่ะ
เข้าบ่เข้าห้องน้ำแม่ญิง
ฝรั่งเคิ่งลูกค่ะ <laughs> ฝรั่งเคิ่งลูก
เยี่ยวข้างทางก็บ่เป็น บักน้อยๆ
มา เอาเตะจังไหนฟุตบอล เตะฮอดบ่ถืกฟุตบอล เหนื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้วบ่ ครับ เมื่อยไป แน่ ถ้าถามลาวก็ฮู้อยู่เด้นั่น บักอัน
เร็วๆ หมอหา
เยี่ยวโลด เยี่ยวโลด เปิดหำเยี่ยวโลด เบิ่ง เอาไปส่องเบิ่งก่อนนะ หำใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้ เยี่ยวใส่หันใส่ดอกกกไม้นั่น ลีลาบ่ เพื่อมันสิเยี่ยวได้ เบิ่งดู เบิ่งดู
เอาเลยอะ
แม่นหยังคือมักหยำหมากฝรั่ง กูละย้านมึงหลุยหลุดเข้าคออยู่ นี่ก็หนึ่งความสุขหนึ่งความฮักล่ะค่ะ จากครอบครัวเฮาเล็กๆ น้อยๆ นะคะ แบ่งปันความฮัก เบิ่งฝรั่งเคิ่งลูก ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ ล้างแล้วบ่มือนั่น เช็ดต้วยๆ ด้วยมือเจ้าของเสย โอ้ย หลานกับพ่อบ้าเนาะ <laughs> ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ